สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันว่าวิจัยคืออะไรนะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นของ e-learning นะครับแบบสบายๆนะครับสไตล์อาจารย์มิกซ์นะฮะรองศาสตราจารย์ดรณัฐกฤต เปาอินทร์นะครับตั้งใจที่จะมามอบความรู้ให้กับทุกคน วันนี้วิจัยคืออะไรนะฮะมาคุยกันก่อน วิจัยนี้ถือว่าเป็นกระบวนการนะฮะอย่างหนึ่งเลยทีเดียวฮะเป็นวิธีการในการศึกษาอย่างเป็นระบบของปรากฏการณ์หรือเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่เราอยากจะศึกษา หรือสังคมต้องการคำตอบในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นการทำวิจัยเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผลลัพธ์หรือสิ่งที่เราจะนำเสนอเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือ คือคำตอบเนี่ยคนมักจะถามใช่ไหมครับว่าเอามาจากไหน ทีนี้ถ้ากระบวนการได้มาซึ่งคำตอบเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่สากลโลก หรือว่านานาชาติ หรือมนุษย์เนี่ยนะครับในผู้ที่มีความเชี่ยวชาญก็ให้การยอมรับในกระบวนการวิธีการคำตอบมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับเปรียบประหนึ่งกับผลไม้นะถ้าเราปลูกต้นไม้ด้วยวิธีการที่ดี ผลไม้ที่ได้ก็ย่อมดี ถ้ากระบวนการมันออร์แกนิกอย่างถูกต้องมาผลลัพธ์มันก็ต้องดี แต่ถ้ากระบวนการมันมีความไม่ชอบมาพากลผลลัพธ์ที่ได้มา คนก็จะเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะตกลงไอ้ผลลัพธ์เนี่ยมันมาจากไหนผลไม้นั้นก็กลายเป็นผลไม้พิษ หรือเป็นผลไม้ที่ขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมีผู้คนที่เชื่อถือเชื่อมั่น กระบวนการต้องถูกต้องนี่เรียกว่ากระบวนการในการทำวิจัย ซึ่งจุดสำคัญในการทำวิจัยก็คือว่าจะต้องมีหลักฐานนะมีเหตุผลรองรับคำตอบเหล่านั้นชัดเจน เพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่อผลลัพธ์ที่มีความน่าเชื่อถือนั่นเอง ความสำคัญของการทำวิจัยก็คืออะไรครับ ความสำคัญของการทำวิจัยก็คือทำให้เราเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็น มันคือการถอดรหัสสังคม ทีนี้เวลาทำวิจัยเนี่ยมันก็จะมีสายสังคมศาสตร์สายวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้ว แต่ที่ผมจะพูดทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสายสังคมศาสตร์นะสายวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการทดลองวิจัยแบบอะไรต่างๆ แต่ในสายของสังคมศาสตร์ ก็จะมีวิจัยแบบกึ่งทดลอง หรือว่า quasi experimental research นะซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสก็จะพูดกันต่อๆไปนะครับว่าตั้งใจว่าจะทำคลิป e-learning เนี่ยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ประโยชน์ของการวิจัยหรือความสำคัญก็คือว่ามันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ พอเราพูดคำว่าประสิทธิภาพขึ้นมา ก็ชัดเจนนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยหมายถึงทำน้อยได้มากทำมากได้มากยิ่งกว่า เพราะนั้นทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เก็บข้อมูลมาทำวิจัยมา จะต้องแก้ไขปัญหาได้ อะไรที่เป็นวิธีการเดิมๆที่ใช้เวลานานก็ย่นระยะเวลาซะ อะไรที่เป็นวิธีการเดิมๆที่ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ก็ลดทรัพยากรซะ แต่ได้ผลมากกว่าเดิม เรียกว่ามีประสิทธิภาพ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้องสามารถที่จะสร้างประโยชน์นะฮะให้แก่สังคมนะเราสามารถค้นพบสิ่งใหม่ๆทำให้สังคมเนี่ยมันมีความปลอดภัยมากขึ้น มีความเจริญมากขึ้น มีความมั่งคั่งมากขึ้น ถ้าเราทำแบบนี้ได้แล้วไซเนี่ยถือว่าเป็นวิจัยที่มีความสำคัญ ถ้าเราจะพูดกันถึงประเภทของการวิจัย จริงๆแปลว่าได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าผมขอแบ่งง่ายๆก่อนนะแบบง่ายๆที่เบสิกที่ทุกคนรู้จักก็คือการวิจัยแบบเชิงคุณภาพ หรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า qualitative research และวิจัยแบบเชิงปริมาณหรือ quantitative Research แล้วมันต่างกันยังไง วิจัยแบบเชิงคุณภาพเนี่ยใช้สำหรับการศึกษาเรื่องราวในเชิงพฤติกรรม เรื่องของความคิดเรื่องของ feeling หรือความรู้สึกเป็นหลักครับ ซึ่งจุดเด่นของเชิงคุณภาพที่เหนือกว่าเชิงปริมาณก็คือการลงลึกในรายละเอียดใน detail ต่างๆ อันนี้เป็นแบบ basic นะครับ แต่เมื่อเราเรียนระดับ Advanced ขึ้นไปเนี่ยเชิงปริมาณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่มี เอ ไอ ในยุคที่มี Big Data อีกประเภทหนึ่งเราเรียกกันว่าการวิจัยแบบเชิงปริมาณ หรือ quantitative research การวิจัยเนี่ยเรามุ่งเน้นในการเก็บข้อมูลเพื่อวัดผลได้ ลองคิดดูครับ ถ้าเราไปเข้าที่ประชุม มติที่ประชุม ถ้ามีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง นั่นเรียกว่าการคล้ายๆกับเชิงคุณภาพ แต่ถ้าเชิงปริมาณก็คืออะไรครับ ถ้าจะวัดว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบ คือการยกมือโหวตหรือการโหวตอะไรด้วยรูปแบบต่างๆนะนี่เรียกว่าเชิงปริมาณ เพราะฉะนั้นเชิงปริมาณมันชัดเจนในหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีการใช้ตัวเลข มีการใช้สถิติ ใช้สิ่งเหล่านี้เพื่ออะไร ก็เพื่อโน้มน้าวนะครับในทางสังคมศาสตร์เพื่อโน้มน้าวให้สังคมนั้นเชื่อ เพื่อโน้มน้าวให้เกิด consensus ได้ง่ายกว่า เรียกว่ามันจะมีฉันทามติได้ง่ายกว่า แต่สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนี่เป็น basic นะครับ มันอาจจะมีข้อยกเว้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ แต่พูด in general ว่าเชิงปริมาณเนี่ยมันสามารถโน้มน้าวได้ด้วยตัวเลข รวมถึงสามารถเก็บข้อมูลจำนวนมากครับ วิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากมายมหาศาล ซึ่งเชิงคุณภาพทำได้ยาก จะไปสัมภาษณ์คนล้านคนได้ยาก แต่ถ้าเป็นเชิงปริมาณมีข้อมูลตัวเลข สุ่มตัวอย่างทำอะไรต่างๆ มันสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วเนี่ยก็ควรจะทำวิจัยแบบผสมผสาน ซึ่งกันและกันทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ สุดท้ายในคลิปนี้จะพูดถึงว่าคำถามวิจัยที่ดีเป็นอย่างไร ก่อนที่จะสอนการตั้งคำถามวิจัย วิจัยที่ดีนะฮะการตั้งคำถามจะต้องมีความเฉพาะเจาะจง ถ้ากว้างจนเกินไปเนี่ยมันตอบไม่หมดครับ วัดผลได้คำถามวิจัยที่ดีจะต้องวัดผลได้ จะต้องสร้างมาตรวัดเครื่องมือในการวิเคราะห์ให้ชัดเจน และสุดท้ายคำถามวิจัยที่ดีจะต้องเชื่อมกับวัตถุประสงค์การวิจัยได้ นี่คือ basic ว่าวิจัยคืออะไร ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในอนาคตต่อไปสำหรับในวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ